สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวผมดูเน็กนะฮะแล้วไม่ได้เจอกันสักนานเลยนะฮะใครคิดถึงกันบ้างฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับผมก็เริ่มด้วยการแกล้งแฟน <laughs> ก็ตอนนี้มันก็จะมีเกมฮิตใหม่มาใช่ไหมชื่อเกมอะไรว่าที่มันตีบ้านกันนะผมก็ได้ลองเล่นมาแล้วนะเล่นสักพักแล้วนะฮะแต่ไม่ถึงวันนะก็เดี๋ยวเราจะไปถล่มบ้านมันกันนะฮะและเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถล่มบ้านมันนะฮะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรอมันแบบเข้ามาอยู่ในห้องอะไรอย่างนี้ก่อนนะตอนนี้มันยังไม่อยู่ไงเราก็ต้องรอนะฮะระหว่างที่รอนี้เข้ามาในห้องนะผมตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่ๆใน FreeFire กันก่อนไหมตอนนี้ผมก็มีตัวละครใหม่ชื่อว่า JAI นะ <laughs> ชื่อว่า JAI นะฮะทุกคนครับก็สามารถมาสุ่มกันได้นะความสามารถคืออะไรวะเนี่ยคือหลังจากสังหารศัตรูได้แล้วนะฮะจะทำการเติมกระสุนอัตโนมัติ 10% อันนี้แค่เวลแรกนะไรเฟิลแล้วก็ปืนพกแล้วก็ปืนกลเล็กนะฮะโอ้ยก็แบบเขาเรียกว่าเติมกระสุนให้นะก็ดีนะแบบเนี้ยใช่ไหมยิงต่อได้เลยอย่างเงี้ยโอ้โหโกงเกินแล้วตอนนี้ยังมีนี่ฮะกิจกรรมหมีข้างระห่ำเมืองนะทุกคนนี่แหละก็เป็นกิจกรรมที่แบบเราจะได้ชุดไอเนี่ยอันนี้มันหมีเหรอวะเนี่ย <laughs> หมีก็มีนะฮะก็คนก็สามารถมาเล่นกันได้แล้วนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกอย่างนึงทุกคนอยากให้ทุกคนนะผมไปช่วยกันโหวตให้คะแนนกับการแข่ง FreeFire eSport นะครับทุกคนครับกดลิงก์ใต้คลิปหรือว่าที่ผมปักคอมเมนต์ไว้เลยนะทุกคนไปกดลิงก์นั้นแล้วก็ไปโหวตให้ FreeFire eSport กันนะโอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวเรารอสักพักเดี๋ยวมันมานอนในห้องเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะตั้งกล้องแล้วก็แกล้งกันเลยนะครับก่อนจะไปไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะเราจะมา cast เกมหมูนี่นะฮะที่กำลังฮิตกันนะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับไปกด speed เลยฮะโอ้ก็ผมต้องการเงินเยอะๆนะฮะต้องการเงินนะครับ เราจะได้แบบสร้างบ้านของเราเลยไหมแล้วเราก็ต้องเก็บรวบรวมเงินนะทุกคนก็ผมเชื่อว่าไม่ต้องอธิบายมากนะทุกคนคงจะเล่นกันแบบหมดประเทศแล้วมั้งก็ไม่รู้นะฮะโอเคอุ้ยผมได้เงินมาด้วยดีใจจังเลยนะฮะ6-7-8 แสนแล้วอะ เฮ้ยผมจะได้โล่หรือเปล่าเนี่ยเอ้ยได้โล่นะฮะ มา ได้แล้วนะฮะ เนี่ยเราเจอแล้วนะครับผม ตายไปซะย่าตึง โอเค เขามีโล่ว่ะไม่ได้เรายอมไม่ได้นะฮะเขามีโล่ว่ะเรายอมไม่ได้ว่ะเอ้ย มีคนขโมยตังค์ผมโอ้โหมาขโมยตังค์ทำไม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  มาเราต้องไปทุบบ้านของไอ้คนที่มันขโมยเงินเราเมื่อกี้นะทุกคนนะ บังอาจมาทุบบ้านเราไม่ใช่ดิขโมยตังค์เราเหรอฮะพังไปรถเนี่ยพังไป พังไป สะใจ ยังไม่หมดยังไม่หมดเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้ยไอคนที่มันตีเราเมื่อกี้เหรอ อาจมาตีเราใช่ไหมบอกแล้วว่าอย่าให้พี่แค้นพี่แค้นแล้วพี่แบบตีบ้านหมดอ่ะ สวย ต่อกันเลยนะฮะ มา ได้สักทีนะฮะ ต่อผมแค้นไงผมแค้นไอ้คนที่มันมาตีบ้านผม กว่าจะได้ กว่าจะได้ขอตีมันสะใจหน่อยดิน้องลาก่อนเจอเทพเจ้าทอนี่ขอนทอจัดการนะ เหลืออีกอันหนึ่งจะแตกแล้ว ได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ยมา ต่อ ลาก่อน ทุ่งดอกไม้ยา ดอกไม้ไหม้เลยครับ ยังไม่หมดเอาให้หมดนะเอาดิเอาจนกว่าสปีดจะหมดเลยนะทุกคนไปลุย
นุก มึงตีบ้านกูอย่างเนี้ย ฮะ มึงอะกูอุตส่าห์สร้างแบบโอ้โห
เย็น
แล้วมีแต่มึงอะดูมีแต่นุกอะ
กูแคสเกมนี้อยู่
โหดร้ายจะแค่เกมจะอะไรกันจ้างกับคนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปตี
กูไม่ตีคนอื่นเขาจะโกรธกูนะ
แล้วกูไม่โกรธเหรอมึงโอ้โห ได้มึงเอาใช่ไหมมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่
ได้ลิงได้
มึงเจอกูแน่
เฮ้ยสปีดผมจะหมดแล้วดีกว่า
นี่กูได้แล้วมึงเจอกูแน่กูได้แล้วมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่
เฮ้ยอย่า เดี๋ยวดิ กูซ่อมบ้านรอเลย กูซ่อมบ้านรอ
มึงเจอกูแน่
เฮ้ยเดี๋ยวมึงได้นิ้งได้มึงเจอคืนแป๊บหนึ่ง
มึงดาวเท่าไหร่นะมึงดาวเท่าไหร่นะกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
นิ้งนี่กูได้เหมือนกันกูได้เหมือนกัน
เฮ้ยเร็ว
จะเอาใช่ไหม
มึงเจอมึงเจอแน่
เดี๋ยววะ
อุ้ยมันค้างอ่ะ
มึงเจอแล้ว นิ้งดูซะรถมึงไปแล้วรถมึงอะ
โอ๊ยกูไม่มีเกาะกูตีมึงแล้วอ่ะไม่ได้ไม่ได้มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่
เอาอีกมึงอะโอ้ยมึงตีบ้านกูเหรอ
เอ้ยมึงเจอแน่แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมึงเจอกูกูขอปล้นก่อน
ผมแยก เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วนิ้ง
ไม่ได้ ตายแล้วกู หนูคนอื่นบ้างเหอะโอ้โห
มึงตีบ้านกูใช่ไหมรถมึงพังรถมึงพัง
โอ้ยกว่ามันจะเก็บตังค์ทำได้มันแพงนะเว้ย
มึงเอาใช่ไหมมึงขอโทษกูก่อนมึงตีบ้านกูเมื่อกี้ทีหนึ่ง
กูตีครั้งเดียวมึงตี10 ครั้งเลย
ไม่รู้
เฮ้ยกูมีเกาะแล้วกูไม่กลัว
แล้วแต่มึง
มึงเจอกูมึงเจอกู
โอ้ย
กูได้2เกาะแล้วกูไม่กลัว
เฮ้ย23 ล้านนิ่ง คูณ3ด้วย
เฮ้ย
แป๊บ
กูอยากได้แบบนี้มาก
เย้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย69 ล้าน
โอ้ย
<laughs> กูซื้อเลยกูต้องรีบซื้อก่อนกูรีบซื้อก่อน
โอ้ยกูอยากได้บ้างโอ้มึงจะผ่านด่านนี้แล้วอ่ะ
เอ้ยกูจะผ่านด่านแล้วมึงก็จะตีกูไม่ได้
โอ้ย 57โอ้ยตายแล้ว
แล้วมึงก็จะตีกูไม่ได้ไง
กูหมดแล้วอ่ะเนี่ย
เฮ้ยกูผ่านด่านแล้วกูผ่านด่านแล้วกูผ่านด่านแล้ว
กูหมดแล้วอ่ะ
กูผ่านด่านแล้ว <laughs> อยู่ดีอย่าใช้ความรุนแรงเล่นเกมกันโอ้โห
อ๋อ
<laughs> หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เอ อ นี่เอาเก้าอี้มานั่งเอาเก้าอี้มานั่ง เดี๋ยวพี่ให้ดูอะไรเดี๋ยวพี่ให้ดูอะไรแป๊บนึง
นุกอย่าตีพอแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวพี่ให้ดูเดี๋ยวพี่ให้ดูแป๊บนึงนี่บ้านใครพังไปแล้วบ้างดูบ้านกูนี่เขาเรียกว่าเจริญเติบโตมาหมดแล้ว
บ้านกูพังจนจะติดลบแล้ว
โอ้เฮ้ยกูได้ขโมยเงินมึงขโมยเงินมึง
เป็นกำลัง เอ๊ะตังมีอยู่แค่นั้นยังจะขโมยอยู่
อุ้ยทำไมบ้านคุณเละแบบนี้มันเอ้ามีเหรียญอีกบ้านคนอะไรยากจนขนาดนี้โอ้โหได้12,000โอ้โห กูจะมาขโมยเพื่อ
มันไม่มีแล้ว
กูมาขโมยเพื่อ
มันไม่มีแล้วจริงๆอ่ะในนี้มันมีอยู่แสนกว่าเอง
กูจะตีบ้านมึงกูไม่ได้จะขโมย
โน้พอแล้วจะตีอะไรไปซื้อบ้านก่อนไป
กูไม่เจอกูจะตีมึง
เงินตั้ง 3 ล้านกว่าน่ะ
กูต่อให้เขาเฮ้ยอย่ายุ่ง
เอ้ยมันโอนมาให้กูไม่ได้เหรอ
กูจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ มันมามือมันมาเหลืออย่างเมื่อตีแล้วเนี่ย
<laughs> บอกแล้วไงคุณต้องขอโทษผมก่อนคุณบังอาจตีบ้านผม
โอ้ ย
คุณอาจตีบ้านผมไปทีหนึ่งเฮ้ยมีเกาะเหรอ
เย้
มีกี่การมีเกาะกี่อัน
ไม่บอกหือโดนขโมยตังค์
อ๋อกูลืมเลยใครมาตีบ้านผมวะ
หือ สมหน้า
นิ้งใช่ไหมได้
ไม่ใช่
มึงตีบ้านกูอ่ะ
<laughs> กูยังไม่ได้เล่น
มึงตีบ้านกูไง
โอ้ยมึงโดนขโมยเงินเยอะมาก
ใครขโมยเงินกูช่างมันเอาอีก
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวไอ้นี่มึงหมด
เอาอีกมา มึงบังอาจตีบ้านกูมึงจะขอโทษดีๆหรือจะให้บ้านมึงพังฮะ
ไม่ มันพังอยู่แล้วไหมมึงจะเอาพังอะไร
กูเอาไม่เหลืออะไรเลย
มึงรู้เวลไอ้ดาวกูตกเรื่อยๆแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงซ่อมเหรอมึงซ่อมเหรออ้าวซ่อมเหรออ๋อซ่อมเหรอมึงซ่อมเหรอเฮ้ยมึงซ่อมเหรอได้ดินี้ได้ดิ
กูมีตา อย่า
มึงซ่อมเหรอได้ดิเฮ้ยโอ้ยมึงเกาะมึงหมดหรือยังเกาะมึงหมดหรือยังเกาะมึงหมดหรือยังเกาะหมดหรือยังฮะ
อย่า
เกาะหมดหรือยังฮะ รถมึงเหรอมึงซ่อมรถเหรอฮะฮะดูไว้ยัง มึงจะขอโทษกูไหม
ปล่อย
มึงขอโทษกูได้ไหม
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ
โอเคโอเค
ไม่จะไปนั่งไหน
<laughs> จำไว้อย่าตีผมใครเป็นเพื่อนในเฟซผมนะห้ามตีผมนะงั้นเดี๋ยวเจอแบบนี้
ไม่ นิ้งแอบตีตอนนุกไม่เล่นนะ
มึงเจอ โอเคทุกคนจำไว้นะใครอยากแบบเล่นเกมนี้กับพวกผมก็สามารถแอดมาได้นะทุกคนนะส่วนนี้ตัวลาก่อนผมสวัสดีครับ
มึงได้ตีอีกแล้วเหรอ?